มาต่อจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองตอนที่ห้าสิบแปดกันเลยนะครับ ไปชมกันเลย ถึงคาบของผู้อาวุโสเราจะเหนื่อยแต่ก็สนุกมากเลยนะ วันนี้เราชนะได้ตั้งสองรอบเลย แถมสุดท้ายก็มีเรื่องเด็ดๆเกิดขึ้น การได้เห็นรุ่นพี่มาพูดข้าวเป็นหมูนี่ฮาสุดๆไปเลย เราเป็นหนึ่งในสมาชิกเจ็ดสัตว์ประหลาดแล้ว แถมยังต้องไปร่วมการประลองในอาณาจักรชิงหลัว อีกต่างหาก เหลือเชื่อไปเลยนะ จะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอวีฮาวพรุ่งนี้ไปรวมพลกันที่หน้าประตู เราจะไปเข้าร่วมการประลองในอาณาจักรชิงหลัวกัน อาณาจักรชิงหลัว เมืองชิงหลัว อยู่ไม่ไกลจากตระกูลพยัคฆ์ขาวเลยนะ มันจะไม่เป็นไรเหรอ ข้าจะได้กลับไปเร็วขนาดนี้ ถ้าเหยาเหินเหยาเฉินพาทุกคนไปที่นั่นแล้วข้าไม่ ข้าทำไม่ได้ วีฮาวเจ้าฟังข้าพูดอยู่หรือเปล่า เจ้าจะเมินข้าทำไมเนี่ย ไม่มีอะไร มันก็แค่กะทันหันเกินไปน่ะ จิตใจข้ายังอ่อนหัด ถ้าได้เหยาเหิน เหยาเหิน รู้ตัวตนที่แท้จริงของข้าละก็ เฮ้อ อย่างนี้เอง หรอกเหรอ งั้นก็น่าจะเป็นพี่ชายของเจ้าฮั่นสินะ ข้าไม่มีพี่ชายอะไรทั้งนั้น ข้าเป็นเด็กกำพร้า โอเค แล้วเจ้าจะกังวลไปเพื่อ ลองคิดดูสิ ทั้งไต้หัวบินและไต้เหยาเฉิน ยังจำเจ้าไม่ได้เลย จริงหรือจริงเหรอ เจ้าน่ะ ไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ไม่เชื่อก็ลองส่องกระจกดูซะ เจ้าน่ะ เปลี่ยนไปแล้ว เจ้ามีเพื่อนใหม่มีเป้าหมายไม่ต้องคิดอะไรไปมากกว่านั้น เลิกกังวลและไปฝึกกันต่อเถอะ เจ้าบอกจะก้าวข้ามข้าไปให้ได้ไม่ใช่เหรอ หรือว่าแค่โม้ไปงั้น หวางตง เจ้าพูดถูกแล้ว ข้าพูดว่าข้าโม้เหรอ เดี๋ยวเฮียจะจัดหนักเองวันนี้น่ะ เจ้าเป็นสัตว์หรือไง จะมากดข้าลงเตียงทำไมเนี่ย ปล่อยข้านะ คนหนุ่มสาวนี่มีชีวิตชีวาดีจัง วันต่อมา ผู้ผู้อาวุโส ผู้อาวุโสเหล่าหวางเอี้ยน เจ็ดสัตว์ประหลาดเองเช็ค ทั้งตัวจริงและตัวสำรองไปพบกันที่ด้านนอกโรงเรียน เพื่อเตรียมตัวออกเดินทางไปชิงหลัว ข้าตื่นสายอีกแล้ว ทำไมต้องตื่นสายเวลาแบบนี้ตลอดเลยนะ ทุกคนมาถึงกันหมดแล้วแน่ๆ ข้าพลาดอะไรไปหรือเปล่า ไม่หรอก ผู้อาผู้อาวุโสเพิ่งจะพูด มากันครบแล้วใช่ไหม ครับ ข้ามีเรื่องจะพูดสักหน่อย โดยเฉพาะพวกเด็กๆตัวสำรองต้องตั้งใจฟังให้ดี ในฐานะที่เป็นเจ็ดสัตว์ประหลาดแห่งเช็ค ก็ถือว่าได้เข้าเป็นนักเรียนเฉพาะแล้ว ที่นักเรียนในโรงเรียนเฉพาะเก่งๆก็เพราะว่าพวกเขานั้นมีความรับผิดชอบ ถ้าพวกเจ้าไม่อยากทำก็ยังสามารถออกไปซะตอนนี้ ข้าต้องการจะแน่ใจว่าพวกเจ้ามีความรับผิดชอบเพียงพอสำหรับนักเรียนเฉพาะหรือไม่ พวกเจ้าจะอุทิศชีวิตได้หรือไม่ ได้ครับ ได้ค่ะ แผ่นดินต้าหลัวเป็นแผ่นดินที่มีการนองเลือด เกิดขึ้นนับไม่ถ้วนแม้แต่ Spirit Master ที่แข็งแกร่งเองก็ตายเช่นกัน เดิมทีโรงเรียนของเราไม่ได้ถือกำเนิดมาเพื่อสร้างอัจฉริยะ แต่เป็นเพราะเราไม่อยาก ให้ Spirit Master ต้องตายไปต่างหาก เมื่อ หกพัน ปีที่แล้ว โรงเรียนได้แบ่งออกเป็นสาขานอกและสาขาใน คนนอกอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับนักเรียนสาขานอก แต่จริงๆแล้วนักเรียนสาขาในต้องรับ แบกแรงกดดันและภาระที่หนักอึ้ง นั่นแหละเหตุผล เมื่อเกิดเรื่องที่อาณาจักรไม่อาจควบคุมได้ นักเรียนของเราจะเป็นคนรับมือ แต่ตอนนี้แต่แต่นี้ต่อไปนักเรียนสาขาในจะเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ปกป้องเช็ค พวกเรานักเรียนสาขาในยังมีอีกชื่อหนึ่ง ยังอีกยัง สาขาในยังมีชื่อเรียกอีกว่า ผู้พิทักษ์แห่งเช็ค และข้าคือหัวหน้าและกลุ่ม ผู้พิทักษ์แห่งเช็ค นักเรียนสาขาในทุกคนคือผู้พิทักษ์แห่งเช็ค เราจะสามารถช่วยให้นักเรียนสาขาในทุกคนฝึกฝน ไปได้ไกลขึ้น เราไม่ใช่ เราไม่ใช่จะสร้างแต่คนที่เก่งๆเท่านั้น แต่เราจะปลูกฝังให้นักเรียนสาขาในทุกคน คอยคุ้มกันผืนแผ่นดินและทุกๆคน นักเรียนทุกคนที่เคยจบสาขาในได้ ล้วนกลายเป็นชนชั้นสูงกันทั้งสิ้น แต่ในขณะเดียวกันเจ้าก็ต้องเข้าใจด้วยว่าภารกิจของผู้พิทักษ์อันตรายเป็นอย่างมาก เจ้าอาจจะตายได้ทุกเมื่อ มีนักเรียนมากมายที่ไม่สามารถจบ การศึกษาได้ พวกเขาล้วนเป็นเด็กที่ดี พวกเขายอมอุทิศทุกอย่างให้กับโรงเรียน เราจะจำจดจำพวกเขาไปตลอด เพราะฉะนั้นข้าขอให้พวกเจ้าคิดดีๆ การที่จะกลายมาเป็นผู้พิทักษ์เช็ค น้องชายและน้องสาวในฐานะผู้พิทักษ์แห่งเช็ค ก็มีบางอย่างจะบอกพวกเจ้า ข้ามักจะทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น แต่ต้องช่วยตัวเองให้ได้ก่อน มีผู้คนมากมายที่เหล่าผู้พิทักษ์แห่งเช็กเคยช่วยเหลือไว้ การได้ช่วยพวกเขานับเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุด ซึ่งไม่มีอะไรมาแทนได้ ถือเป็นความภาคภูมิใจในชีวิตที่ข้าได้มาเป็นผู้พิทักษ์แห่งเช็ก บทเรียนของนักเรียนสาขาในคือ แข็งแกร่ง รับผิดชอบ และเที่ยงธรรม หวังว่าพวกเจ้าจะคิดได้นะ พวกเจ้าต้องให้คำตอบแล้วล่ะ ว่าจะเข้าร่วมเป็นผู้พิทักษ์แห่งเช็กหรือไม่ พวกเราจะเข้าค่ะ เข้าครับ ทุกคนเป็นเด็กที่ดี ดีมาก ข้ามองคนไม่ผิดจริงๆ เอาล่ะ เรามีภารกิจ เสี่ยวเถา เจ้ามาอธิบายสิ ภารกิจที่หนึ่ง กำจัดผู้ก่อการร้าย สถานที่ภูเขาหมิงตู ที่อยู่ระหว่างอาณาจักรชิงหลัวและสุริยันจันทรา เพราะอยู่ระหว่างสองชายแดนทั้งสองอาณาจักรจึงไม่สามารถส่งกองกำลังมาเพื่อจัดการพวกมันได้ หัวหน้ากลุ่มเป็นที่รู้จักกันในนามเทพเจ้าแห่งความตาย เขาเป็นสปิริตมาสเตอร์ด้านมืดที่แข็งแกร่งมาก มีสมาชิกที่โหดเหี้ยมกว่า สามร้อย คนที่หลบซ่อนอยู่ในภูเขา ภารกิจของพวกเราคือฆ่าพวกมันให้หมด เจ้าไม่เคยฆ่าใครมาก่อนใช่ไหม คราวนี้เจ้าจะปล่อยให้พวกมันรอดไม่ได้แม้แต่คนเดียว ข้าเหรอ อะไร กลัวงั้นเหรอ จะฉี่รดกางเกงหรือเปล่าเนี่ย เชอะ ข้าไม่ได้กลัวสักหน่อย ไปกันเถอะ ลั่วเฉิน ไม่ ไม่กลัวก็ดีแล้วล่ะ ฮ่าฮ่า ข้าจะดูแล ข้าดูแลตัวเองได้นะ ไปกันเถอะ พวกรุ่นพี่คอยดูแลรุ่นน้องก็แล้วกัน ก็ดีนะ จะได้ไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลังไง ข้าจะเอาหวีเอา เหยาเหยาเหินก็ไปกับหวังดงช่วงฉิงลั่วก็ไปกับเสี่ยวเสี่ยว อะไรนะ ข้าอยากไปกับเจ๊หมาครับ ข้าช่วยเจ๊หมาพาข้าไปด้วยนะครับ ฮ่าฮ่า งั้นก็ข้าแลกกับเหยาเหินก็แล้วกัน ข้าไม่ปล่อยให้เข้าทางเจ้าหรอกนะ อยากเข้าใกล้หวีเหาหรือ ประตูนี้ไม่ต้อนรับเจ้าหรอก อย่าคิดจะมาเข้าใกล้เขาล่ะ ขณะเดินทางมุ่งหน้าไปที่ภูเขาหมิงตู โอ้ย ทำไมกลายมาเป็นแบบนี้ได้เนี่ย ทำไมต้องมาอยู่ตามลำพังกับคนคนนี้ด้วย เจ้าบ้าทำอะไร ทำอะไรของเจ้าเนี่ย หวางตง เจ้าชอบมาเสียต่อสักที่ไหน วีหาว ได้ยินมาว่ามีเรื่องกับน้องชายข้ามาเหรอ อะไรเนี่ย เขาเริ่มแล้วสิ ครับ ข้าไม่รู้ ข้าก็ไม่รู้เรื่องมาก่อนนะ แต่ข้าคิดว่าน้องจะน้องข้าต้องเป็นคนผิดแน่ๆ ความคิดของเขามันแย่เกินไป ข้าไปสั่งสอนเขามาแล้วล่ะ ข้าต้องขอโทษแทนน้องชายข้าด้วย ปล่อยให้อดีตแค่อดีตเถอะ ทำมาเป็นพูดซะสวยหรูคิดจะหลอกข้าได้ไง ข้ารู้นะว่าเจ้าอยากฆ่าข้า แต่ข้าต้องสงบสติอารมณ์คุมตัวเองไว้ ยังไม่ถึงเวลาที่จะแก้แค้นครับ ข้าเองก็ผิดเหมือนกัน ก็อย่างที่ท่านพูด แค่อดีต เป็นเด็กที่ดีจริงๆ เจ้าคิดได้แบบนี้ก็ดี เราจะค่อยๆทำความรู้จักกัน ค่อยๆไปดีกว่า เขาจะได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับหัวบินด้วย ข้าต้องทำหัวให้เย็นลงก่อนตอนนี้ เขาเป็นแค่รุ่นพี่คนหนึ่ง รุ่นพี่ครับ ที่ภารกิจพูดถึงสปิริตมาสเตอร์ด้านมืด หมายความว่ายังไง สปิริตมาสเตอร์ด้านมืดน่ากลัวมาก สปิริตของพวกเขามักจะเป็นปีศาจที่แข็งแกร่ง พลังของจิตใจอันดำมืด ใครที่มีสปิริตนี้จะถูกยั่วยุโดยสปิริต เมื่อพวกเขายอมจำนนต่อปีศาจ พวกเขาจะกลายเป็นสปิริตมาสเตอร์ด้านมืด มีสปิริตมาสเตอร์ด้านมืดระดับต้าหลัวที่ถูกขนานนามว่าทารกโลหิต วิธีการฝึกฝนของเขานั้นทารุณมาก เขามักจะใช้ศพของทารกเพื่อฝึกฝน ช่วยชั่วไหมล่ะ ด้วยวิธีนี้ใช้เวลาแค่ ยี่สิบ ปี เขาก็ไปถึงระดับต้าหลัว พลังที่น่ากลัวของมันฆ่านักเรียนและอาจารย์ของโรงเรียนเราไปมากมาย หัวหน้าผู้พิทักษ์คนก่อนใช้เวลาถึง ห้า ปี เพื่อจะเอาชนะมัน ในตอนนั้นมันทำร้ายนักเรียนไปจำนวนมาก เมื่อมีการกล่าวถึงสปิริตมาสเตอร์ด้านมืด ดังนั้นพวกมันจึงต้องถูกกำจัดในทันที ไม่งั้นอาจจะเกิดโศกนาฏกรรมขึ้นอีกก็เป็นได้ สปิริตมาสเตอร์ด้านมืด คือศัตรูของพวกเรา ตอนที่พักอยู่ผู้อาวุโสเราได้ยินเรื่องปลาย่างของวียาวทุกคนเลยจัดปาร์ตี้บาร์บีคิวขึ้นทันที ทักษะของวียาวยอดมากทุกคนรู้สึกอร่อยและอิ่มเอมเป็นอย่างมาก ในมื้อเดียวกำแพงระหว่างสาขาในและสาขานอกก็พังทลายลง โดยเฉพาะวียาวกับ โดยเฉพาะวียาวเขาเป็นคนที่ชื่นชมมาก วันต่อมาพวกเขาก็มาถึงภูเขามิงตู เมืองด่านทางตะวันตกของชิงหลัว ทหารส่งสัญญาณมาแล้วไปกันเถอะ ตอนไปถึงด่านเราก็พักและคิดแผนรับมือโจรกันหน่อย พ่อของข้าก็อยู่ที่นั่นด้วยเหมือนกัน ข้าจะพาพวกเจ้าไปกับไปพบเขานะ ในที่สุดก็ถึงได้ได้พักดีๆสักที เหนื่อยชะมัด ในด่านจะมีอาหารดีๆหรือเปล่า กินเป็นอย่างเดียวหรือไง เราจะไปหาขุนนางพยัคฆ์ขาวกันนะ เขาเป็นคนที่สำคัญมาก ครึ่งชีวิตของข้าได้มาจากเขาตั้งแต่ข้าตั้งตั้งแต่เกิดมาข้าก็ไม่เคยพบเขามาก่อน อะไรกัน ข้ากำลังจะไปเจอกับคนคนนั้น คนที่ท่านแม่เฝ้ารอคอยไม่จริงนะ พ่อของไต้เหยาเหินพยัคฆ์ขาวคนคนนั้น คนที่ทิ้งท่านแม่ไป ใจเย็นๆนะวีเหยาเขาจะจำเจ้าได้หรือเปล่าล่ะ ไม่ เขาไม่เคยมาเจอข้าก่อน เขาไม่เจอไม่เขาไม่เคยเจอข้ามาก่อน ก็ดีแล้วนี่ เจ้าไม่อยากเจอเขาเหรอ ถ้างั้นก็ไม่ต้องไปหรอก เดี๋ยวข้าจะขอโทษให้ เจ้า ข้าจะไป พบเขา วีเหยาและหวังตงเก็บความแค้นไว้ เขาตามทุกคนไปที่ค่ายทหาร ที่ยอดเขาของคุณที่ยอดเขาหุบที่ยอดของหุบเขาพวกเขามองเห็นชายคนหนึ่ง ทุกคนรู้จักเขาในนามขุนนางพยัคฆ์ขาว แม่ทัพที่ได้รับความเคารพในอาณาจักรชิงหลัว คนคนนั้นที่วีเหยาควรจะเรียกว่าพ่อ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ตอนที่ ห้าสิบแปดนะครับ